ดีเด้อพี่น้องเด้ออยากได้น้ำหอมเดี๋ยวจัดให้เด้อสั่งแล้วได้ไวทันจ่ายอันนี้สั่งแล้วหอมแหงหอมมากๆหอมจริงครับผมใช้อยู่ขอบคุณมากๆนะครับโอเคอ่ะทางเพจเด้อสีฟ้าตัวนี้
สบายดี
I love TikTok
W3 โอเคแล้วก็ TikTok นะครับ TikTok ครับกดตะกร้าเลยครับโอ้กด
กดตะกร้าเลยค่ะ
ตะกร้าปักหมุดนะครับ
ตะกร้าเลยโอเคโอ้อันนี้200,000ไลค์เนาะ200,000ไลค์แล้วโอ้อันนี้ W3
กดตะกร้าได้เลยครับผมกดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนค่ะกดตะกร้าได้เลย
อ๋อเครื่องยังสำหรับยูเพจยังจะส่งไปฮอดอัน 50% เด้อเพราะว่าเขาจะกำลังพากันปิ้นบินนะวินเบิงวินมาเบิงเบียกพอดีล่ะวินก็ดีใจมื้อนี้แวะมายามมันธัญญากับอาโลผู้ใดที่ว่าเอฟเครื่องเนาะแจ้งเบอร์โทรบนส่งได้เลยแล้วเกี่ยมทาได้เลยเด้อโอเคอ่ะแล้วก็ที่ TikTok นะครับ เราจะลงแล้วนะลงแล้วใช่ไหมหรือว่ายัง
ฮะกี่โมงแล้วคะ
ผู้หญิงใช้สีไหน
หรือว่ายัง เอาที่ธัญญาเอาที่ธัญญาบอก
ได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง
ยัง
สีแดงได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เหรอ
15
ประมาณ
กดตะกร้าแล้วโอนด้วย
อีก
15
นะครับ
15 นาทีค่ะ
45 นาทีได้
กดเท่าไหร่
ได้อีกค่ะได้อีก
อีก
มาค่ะ
ถ้าอยากกดเลยครับยังอยู่
ทุกคนค่ะบอกเลยนะคะว่าหนู confirm เลยว่าทุกคนได้ไปทุกคนชอบกลิ่นแน่นอนนะคะ confirm เลยว่าทุกคนได้ไปทุกคนชอบกลิ่นแน่นอน
ได้ 250,000 กีบได้
เด้อทุกคนกดตะกร้าไปได้เลยนะคะใครที่
เท่าไหร่
สั่งเป็นคุณขวัญ
ชอบกลิ่นผู้หญิงนะทุกคนก็คือเอาไป2กลิ่นเลยแนะนำว่าเอาไป2กลิ่น
โอเค
นี่
เลยนะคะเซ็กซี่ก็หอมนะคะกลิ่นดอกไม้กลิ่นผู้หญิงหวานๆก็หอม
เห็น
ได้หมดทั้ง2กลิ่นเลยเด้อคือแบบว่าบ่แม่นว่ากลิ่นเซ็กซี่เราสิฉีดแล้วมันสิแบบมันสิบ่หอมเลยมันหอมมันก็หอมแบบเซ็กซี่อ่ะแต่แล้วแต่คนมักแต่ว่าหนูอ่ะมักทั้งสองกลิ่นเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวหนูแต่งตัวแต่ละมือบ่คือกันเราสามารถเป็นสาวหวานได้เราสามารถเป็นสาวเปรี้ยวได้นะคะกลิ่นตัวสามารถบ่งบอกความเป็นบุคลิกเราได้และเปลี่ยนบุคลิกเราได้ในแต่ละวันเพราะฉะนั้นเราเป็นได้ทุกลุคอะทุกคน มันอยู่ที่กลิ่นตัวเราด้วยนะคะกับการแต่งตัวเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าฉีดกลิ่นไหนแล้วมันจะแบบขัดกับบุคลิกเราหรือเปล่าเราสามารถเป็นได้ในทุกรูปแบบนะทุกคนเพราะฉะนั้นเอาไป2กลิ่นเลย
โอเคจัดไปพี่น้อง
สำห
สีแดงด้วยชมพูด้วยหอมมาก
รับสีฝ้ายนะ ใครที่เป็นผู้หญิงสามารถสั่งซื้อเป็นของขวัญหรือสั่งซื้อให้แฟนได้
ครับ เอาจริงผู้หญิงก็ฉีดได้
คุ้มนะราคานี้สั่งซื้อไว้เป็นของขวัญก็ได้
ใช่
เอาไปใช้เองยิ่งดี
ใช่เพราะว่าเนี่ยรู้ไหมน้ำหอมผู้ชายอ่ะอยู่ในตู้อ่ะหนูก็ฉีดของอโลนะเพราะว่าหนูแบบหนูรู้สึกว่าหนูก็เป็นคนชอบกลิ่นน้ำหอมผู้ชายใช่ป่ะเราก็มาฉีดเองทุกคน
หอมมากเท่มาก แต่ตัวนี้ไอวินกับที่ให้
คือมันก็จะมีความว่าเป็นผู้หญิงเท่สปอร์ตอ่ะ
เวลาฟังอารมณ์เลย
มันสิเป็นมีคนรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบเท่สปอร์ตเป็นสิแม่พี่วินถ้าเขาฉีดน้ำหอมผู้ชายเด้
อ่า อันนี้ชัดเจนเลยคนไหนที่ แบบอยากได้กลิ่นเท่ๆผู้หญิงใช้ได้
หอมมีเลย
ใช่
แต่ต้องเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าโอเควันนี้ว่าอยากได้กลิ่นเท่ๆจัดได้เลย
อ่ะเขาใส่มือ ถ้าเกิดเขาใส่กางเกงยีนเสื้อยืด
อ่า
ใส่หมวกฉีดกินนี่แม่
โอเค
งางไก่ผู้ซ้ายกันเหลียว
บอกล่ะอ่ะใส่เสื้อสายเดียวกับโปรงสั้นๆ <laughs> ฉีดกินนี่ใส่แบบว่าเสียแบบว่าเป็นข้อกระเช้าแบบว่ากระโปรงหวานๆฉีดกินนี่
ประมาณ 3หา 5 มื้อได้ประมาณ3 หา5 มื้อได้ ประมาณ3หา5มื้อได้โอเค
สั่งแล้วขอบคุณครับ
F F ติด
แนะนำเลยนะ
F ได้เลย F ได้เลย โอเค
กลิ่นนี้หอมมาก
กดเลยทุกคนค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะ
สั่งให้แฟน
แล้วราคานี้หนูบอกเลยว่าราคา1,200 1,300นะทุกคน 50 ml แต่วันนี้ให้ในราคา 490 บอกเลยเนี่ยคุณภาพขนาดนี้แล้วกลิ่นแบบเนี้ยไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน วันนี้เหมือนพี่วินเอาของขวัญมาให้พวกเราเลยนะคะ
กินแบบเซ็กซี่
ในราคา 490 บาท กดสั่งได้เลยนะคะ เหมือนพี่วินเอาของขวัญมาให้เราเลย ในราคา 490 บาท นั่งเครื่องลงมาตะกี้แล้วทุกคนนั่งเครื่องมาจากนันซอกปัวเล่าวังหันแล้วเพิ่นก็มาเลยแล้วเพิ่นก็มาลดราคาให้เขาแบบนี้เพราะฉะนั้นมื้อนี้กดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลยบ่ต้องเสียดายเพราะว่าเอาไปแล้วได้คุณภาพล้วนๆเพิ่นเฮ็ดน้ำหอมออกมาเนี่ยเพิ่นเอาหัวเสื้อจากฝรั่งเศสมาให้เฮาเด้ทุกคน
โอเคอ่ะขอบคุณครับวันนี้ทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนใน
ครับ
TikTok ด้วยนะครับอ่ะมาทีนี้อ่ะก่อนจะปิดไลฟ์โอเคมาเรามาก่อนจะปิดไลฟ์นะทุกคนอ่ะทุกคน
ครับ ขอบคุณพี่วินครับ
<laughs> นับก่อนปิดไลฟ์นะอ่ะ
พี่บินพูดไม่ทันด้วย
อันนี้เป็นไงขอให้ฟังแล้วอยากได้สีชมพูพี่วินพูดไปใช่ไหม
พี่บินพูดไม่ทัน
กดเลยทุกคน
น้องๆพูดเก่งไง เอามา สาวๆครับฝากด้วยนะครับอ่ะก่อนที่จะปิดไลฟ์สดนะครับทุกคนจัดได้เลยวันนี้ตั้งใจมาให้จริงๆผมไม่ขอพูดมากแล้วก็ผมพูดมากไปแล้วเอาง่ายๆเลยคำพูดอ่ะมันพูดยังไงก็ได้แต่อยากให้ทุกคนได้ไปลอง
ใช่อยากให้ทุกคนลอง
ถ้าทุกคนเอาไปลองแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนจะไปบอกกันเองว่าเป็นยังไงยังไง
ใช้ของมัน
ใช่ถ้าพี่วินตัวไม่หอมก็คือมาว่าพี่วินแหละค่ะ
<laughs> โอเคนี่เลยก็เป็นอย่างนั้นเลย
<laughs> ใช่
อันนี้คือตั้งใจครับ
อืม
ที่สุดของความคุ้มค่าหนึ่งเลยนะทุกคนได้น้ำหอมที่เป็น
อืม
Eau de Parfum ซึ่งเป็นน้ำหอมที่เข้มข้นมากและติดทนนานมากๆจากฝรั่งเศสโดยตรงสองเลยนะทุกคนได้เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองซื้อเสน่ห์ให้กับตัวเองเขาเรียกว่า ซื้อความน่าเชื่อถือซื้อความหล่อความสวยมันเป็นกลิ่นตัวมันเป็นอันดับแรกๆเลยที่เวลาเราพบกันนะแล้วเราจะรู้สึกว่า คนนี้กลิ่นอย่างนี้คนนี้กลิ่นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วเวลาเราฉีดน้ำหอมไปอ่ะมันบ่งบอกถึงตัวตนของเราจริงๆอ่ะผมอาจจะพูดค้างๆบ้างนะเพราะว่า2 account โทษทียังไม่ซินโอเคมาเอาง่ายๆเลยคือก่อนปิดไลฟ์สด สาวๆคนไหนที่มองหาน้ำหอมที่ติดทนนานมากๆเซ็กซี่ขยี้ใจจัดสีฟ้าจัดสีแดงได้เลยครับอาเทนาตัวนี้ครับอ่ะกดตะกร้าได้เลยครับก่อนปิดไลฟ์ครับสำหรับเพจนะ
สีแดง เซ็กซี่
WC จัดได้เลย WC อ่ะ TikTok ครับกดตะกร้าได้เลยครับสีแดงเป็นของฝากเลยครับตะกร้าปักหมุดครับเซ็กซี่เย้ายวนหน้าหลงไหลเซ็กซี่แบบเซ็กซี่มากๆเซ็กซี่แบบว่าผู้ชายต้องหันมองตัวนี้เลย
ตะกร้าปักหมุดครับ เซ็กซี่จนผู้ชายต้องหัน มอง
ใช่
ครับและติดทนนานมากๆธัญญาอ่ะจัดได้เลยครับขอนับ10ถึง0ให้หน่อยสีแดงอาเทน่าครับ490
มาก
บาทโคตรคุ้มค่าครับ WC เอาเลย
6
ใส่แล้วขอบใจเด้อ
4 3 2
ใช้เวลาจะสู้เครื่องสองหาเมื่อเครื่องยังบ่ทันได้เลยนะอ่ะมาทีนี้อ่ะสาวสาว
ครับ
สาวหวานธัญญา
หวานมาก
ละมุนละมุน
หวานละมุนหวานลูกคุณหนูหวานแบบว่าหวานแบบ
เอาแบบหวาน
หวานหวาน
หวานแบบนี้
หวานแบบ
นะแบบน่าฮักน่าฮัก
นะเออหวานแบบอย่างนี่เนี่ยหวานหวานคือสองคนหวาน
อืม
หวานแบบน่าร
กันนี่นะ
แบบน่าฮักัน่าฮักน่ารัก
กแบบว่าเป็น feel แบบลูกคุณหนูคุณอ้อนอะไรอย่าง
เออพี่น้องหวานคือสองคนหวานกันเลยอ่ะหวานประมาณนี้เลยหวานแบบว่าหวานมีความหักหวานแบบว่าหวานน่าหลงใหล
ละมุนละไม
ต้องจัดตัวนี้ครับตัวนี้นะครับอโพไดสีชมพูครับและเป็นตัวที่เข้มข้นที่สุดเป็นตัว perfume เป็นตัวที่ติดทนนานที่สุด
ค่ะ ราคาสูงที่สุด
ราคาสูงที่สุดวันนี้เอาไปแค่490 บาทหรือ
เท่า
490
อยู่นี่
กันหมดเลย
ถูกมาก
250,000 กีบ W7 ได้เอาเลย W7
อืม
ที่ TikTok นะครับกดตะกร้าปักหมุดได้เลยครับกดได้เลยครับ
ค่ะ
หวาน น่าหลงไหลหวานแบบว่าลูกคุณหนูจัดได้เลยครับนับซิป
ใช่
หวานละมุนละมุน
ฮอตศูนย์ให้ได้
ทุกคน
10 9 8 7
เอาเลยจ้า
5 4
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
2 1
ฟังให้ดีนะ หวาน ลูกคุณหนูหวานแบบมีเสน่ห์หวานแบบอยากโดนอะไรเข้าไปก่อนนะพี่น้องจัดได้เลยจ้าโอเค
ใช่ น่าทะนุถนอมไม่ไหวโธ
อ่ะแล้ววันนี้กินสุดท้ายกินสุดท้ายโอเค
่ ค่ะ
กินสุดท้ายนะทุกคนกินสุดท้ายนะครับโอเค
นี่
ตัวนี้ครับ Regent ตำนานหล่อเท่สปอร์ตให้เต็มที่สายเที่ยวกลางคืนสายเที่ยวผับอ่ะต้องได้จับตัวนี้ครับ
พี่วินเขาบอกว่าสาวๆถ้าอยากให้ผู้ชายมองถ้าอยากให้ผู้ชายหลงไหลหรือว่าถ้าชอบให้ผู้ชายเข้าหาให้ฉีดน้ำหอม
ฮะ อ่ะ
ของผู้ชาย
ผู้ชายด้วยนะ โอ้เพราะฉะนั้นสาวๆอ่ะถ้าไปเที่ยวกลางคืนสามารถฉีดตัวนี้ได้
แบบ
ธัญญา
เลย
ได้
เป็นอย่างนี้ character ต้องชัดเจนเอาง่ายๆเลย
อืม
ตัวนี้อ่ะ Legend ตัวนี้ด้วยกลิ่นที่มันเท่มากๆอ่ะ
ค่ะ
ตำนาน
ถ้าสาวๆคนไหนอยากได้ feel แบบว่าเท่ๆจัดได้เลยแต่ต้องชัดเจนนะ
ค่ะ ใช่
ชัดเจนแบบว่าโอเคอยากได้กลิ่นที่เท่จัดได้เลยอ่ะ
หมดแล้วตะกร้าเต็มเขาบอกตะกร้าเต็ม
ตะกร้าเต็มคือ
ตะกร้าเต็มพี่เป็น
เอาเลยนะ Regent สีฟ้าหรอหมดแล้วหรอ
ของหมดค่ะ
อ๋อสีชมพูหมด
สีไหนหมดสีไหนหมดเธอ
สีชมพู
สีไหนหมดอ่ะ
สีชมพูใช่ไหม
หรอ
อ๋อได้แค่100 ตะกร้าเต็มแล้วครับเต็ม100บ้านนะครับ
อ๋อเต็ม 100 บ้านเหรอ
อ๋อแล้วทำไงแอปไหมสแกนไลน์ไหม ไม่ได้เลยเนาะโอ้ยไม่เป็นไรตะกร้าเต็ม
อะไรนะ